ในวันนี้ต้องขอ แสดงความ ไว้อาลัย ร่วมไว้อาลัยกับครอบครัวฉายแสง จากการจากไปของ คุณพ่ออนันต์ฉายแสง ผม ในฐานะที่มีความใกล้ชิด กับครอบครัวฉายแสง แล้วก็จะถือว่าเป็นครอบครัวร่วมอุดมการณ์ไม่ได้เกิดด้วยพ่อแม่เดียวกันนะครับ แต่เรามีพ่อแม่คืออุดมการณ์การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย มายาวนานตั้งแต่เหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 การจากไปของคุณพ่ออนันต์ฉายแสงนี้ จึงเป็นเรื่องที่ ผมอยากจะ เสนอข้อคิดและบทเรียนที่สำคัญอันหนึ่ง คุณอนันต์ ที่ส่วนใหญ่เขาเรียกเตี่ยนัน ไม่ใช่คุณพ่ออนันต์นะครับเขาเรียกกันติดปากเตี่ยนันเตี่ยนัน ท่านอนันต์ฉายแสงเนี่ย ท่านเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยจริงๆรู้สึกจะเป็นเริ่มต้นชีวิตจากพลตำรวจครับ เป็นแบบอย่างที่ดีว่าคนที่ฉลาดเก่งแต่โอกาสจาก ครอบครัวความยากจนที่จะก้าวขึ้นสู่การศึกษาเหมือนคนที่มีฐานะนั้นน่ะ มันยาก ดังนั้นคนเก่งๆในประเทศไทยนี่เยอะนะครับแต่ไม่มีโอกาสก้าวขึ้นมา ผมมาที่สหรัฐอเมริกา ได้พบสัจธรรมอันหนึ่งก็คือ พระที่มาอยู่ที่อเมริกาแล้วสึกไปทำมาหากินนี่ ประสบความสำเร็จเยอะมาก บางคนอาจจะมองว่าพระอาศัยผ้าเหลือง บวชมาเป็นพระธรรมทูตแล้วมาสึก นั่นก็เป็นความคิดของท่าน แต่ถ้าเรามองจากความเป็นจริงนั้น พระส่วนใหญ่ที่บวชยาวนานตั้งแต่เณรเนี่ยเป็นคนยากจน โอกาสที่จะไต่เต้าขึ้นในสังคม มันยาก ถ้าจะมาเมืองนอกมีคนพูดไว้ น่าสนใจบอกว่า สำหรับคนรวยจะมาเรียนต่างประเทศขึ้นเครื่องบินมา ขึ้นประตูเครื่องบิน แต่สำหรับคนจนมีทางเดียวเท่านั้น ที่จะ ไปต่างประเทศได้คือต้องไปทางประตูโบสถ์ครับ ชีวิตของ คุณพ่อ หรือเตี่ยนันเนี่ยมาจากคนยากจนเป็นแค่พลตำรวจ แต่มีความเก่ง ดังนั้น ก็สามารถจะฉายแสงได้เหมือนนามสกุลท่าน ท่านสนใจการเมือง จึงมีการ เริ่มต้นจากสมัครเป็น สมาชิกสภาเทศบาลและเป็นเทศมนตรีเป็นผู้บริหารท้องถิ่นและก็เติบโตขึ้นมาเป็นสสแล้วมาเป็นรัฐมนตรีหลายกระทรวง แต่ที่สำคัญก็คือ วันเริ่มแรกของท่านอนันต์นั้นไม่ได้มีความคิดก้าวหน้าไม่ได้มีความคิดสังคมนิยมก็มีแต่ความคิดในเรื่อง ความเป็นธรรมทางสังคมเป็นตัวแทนของประชาชนเท่านั้น แต่เมื่อสถานการณ์มันเคลื่อนตัวสถานการณ์โลกเปลี่ยนแปลง รุ่นลูกของท่าน ก็มีความคิดก้าวหน้าทางประชาธิปไตย และปักหลักต่อสู้กับรัฐบาลเผด็จการถนอมประภาส ซึ่งอันนี้เส้นทางแตกต่างจากคุณพ่อ เราเข้าป่ากันร่วมต่อสู้แต่สิ่งที่น่าชื่นชมก็คือ เตี่ยนันหรือคุณพ่ออนันต์นี้ไม่เคยไปห้ามปราม หรือว่าคัดค้านเหมือนพ่อคนอื่นที่มีความคิดเป็นเผด็จการจะมองว่าลูกเป็นคอมมิวนิสต์ ไปอยู่กับคอมมิวนิสต์ไม่ได้พ่อตัดลูกตัดพ่อไม่มีครับ คุณพ่ออนันต์เข้าใจลูกทุกอย่างและเข้าใจเพื่อนของลูกด้วย ดังนั้นการไปชุมนุมกินอยู่ที่บ้านท่านทำได้ครับ ท่านก็ต้อนรับหมด แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาไปกับลูกด้วยครับ ดังนั้น ชีวิต การงานของท่านอนันต์นี้ มันจึงบอกถึงวิวัฒนาการสังคมว่า ลูกนั้นนอกจากได้รับอิทธิพลจากพ่อแล้ว ก็ยังมีส่วนสำคัญก็คือ นำพ่อพัฒนาขึ้นอีก เมื่อ คุณจตุรนต์ฉายแสงกลับมา จากป่า นะครับ ก็ มีการ สมัครผู้แทน แล้วก็ ยืนหยัดหลักการการต่อสู้ มาตลอดครับ แล้วถือว่าเป็นบุคคลที่ ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจได้ทางอุดมการณ์ ดังนั้นครอบครัว ของคุณอนันต์ทั้งหมด ลูก4 คนผมก็สนิทหมดนะครับ นี่คือ ทุกคนนะน้องคนเล็กชื่อเปิ้ล <laughs> เป็นสสเหมือนกัน เราจึงมีความสนิทกัน ดังนั้น สิ่งที่เราเห็น ครอบครัวฉายแสงนั้นเป็นครอบครัวตัวอย่างอันหนึ่งครับ ที่พ่อแม้จะเริ่มต้นชีวิตทางการเมือง โดยไม่ได้มีทิศทางทางการเมืองแบบลูกเลย นะครับ ก็เรียกว่าก็สมัครต่อสู้ทางการเมืองเป็นปกติไปเหมือนสสสมัยเก่า แต่เมื่อลูกก้าวขึ้นสู่ แนวคิดก้าวหน้าทางสังคม แล้วก็ ปักหลักต่อสู้เข้าไปในชนบทออกป่าด้วยกันนี่นะครับ เมื่อกลับมาแล้ว พ่อก็ยินดีต้อนรับ และเข้าใจลูกทุกอย่าง และก็ร่วมพัฒนาไปกับลูกพัฒนาเป็นฝ่ายประชาธิปไตยอย่างเต็มที่ อันนี้เป็นความชื่นชม ผมจึงขอร่วมไว้อาลัยนะครับ กับการจากไปของ เตี่ยนันหรือคุณพ่ออนันต์ฉายแสง และก็ ขอแสดงความเสียใจอย่างมากครับที่ผมไม่มีโอกาส ที่จะไปร่วมในงานศพของท่าน ก็ขอฝากความไว้อาลัยตรงนี้และบอกถึง การต่อสู้ของท่านและครอบครัวของท่านนะครับ มาดูข่าวประจำรายการวันนี้หน่อยครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง ผมกับครอบครัว ของอนันต์ฉายแสงนั้น คุณพ่ออนันต์ฉายแสงนั้นแม้จะไม่ได้เกิดร่วมกันแต่เราเป็นครอบครัวการเมืองร่วมกัน ความเข้าใจต่อ ระบบการเมือง และก็ความผูกพันตรงนี้จึงยาวนาน และมองปัญหา ใกล้เคียงกัน วันนี้ผมจะนำท่านสู่การมองปัญหา เรื่องสวอุปกิจที่ผมคุยกับท่าน ระบบการเมืองวันนี้ เราจะเห็นการกระทำของคุณประยุทธ์ ซึ่ง ทำการอุ้มสวอุปกิจจนน่าเกลียดน่าชัง นะครับนี่คืออำนาจ ของเผด็จการที่มองปัญหาไม่ได้เอาประเทศชาติเป็นหลักครับ แต่เอาผลประโยชน์ตัวเขาเป็นหลัก เลยมาถึงเรื่องการซื้อเรือดำน้ำ วันนี้ก็ยิ่งเห็นชัดมีการทุจริตเรื่องเรือดำน้ำนี่แน่นอนจนกระทั่งวันนี้โอละพ่อไม่รู้จะทำยังไง ทหารก็มีอำนาจ ประยุทธ์ยึดอำนาจ ก็ยิ่งเพิ่มอำนาจให้แก่ทหาร ในการรัฐประหารเนี่ยครับทำให้ ทหารเนี่ย มีอำนาจจนมองไม่เห็น ชีวิตของประชาชนมองไม่เห็นแม้กระทั่งรัฐบาล ดังนั้นวันนี้ สิ่งที่ผมจะคุยกับท่าน ที่จะเป็นข่าว เล่าเรื่อง นะครับ คือเรื่องของการเสียชีวิต ของพลทหารวิเชียรครับ ซึ่งมันรันทดใจมาก พลทหารวิเชียร เผือกสม ที่เป็นข่าวมา12 ปีนะครับเสียชีวิต แต่การต่อสู้เพื่อที่จะให้ได้รับความเป็นธรรมนี่ แหมมันยากลำบากเหลือเกิน ดังนั้นวันนี้ข่าวเล็กๆที่ไม่มีลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เลยครับ แต่เป็นข่าวที่ ผมถือว่าเป็นข่าวที่ขาดหายไปในประเทศไทย แม้จะมีการลงข่าวออนไลน์ก็จริงแต่ไม่มีใครนำมาเผยแพร่ในทางโทรทัศน์ในทางสาธารณะให้กว้างไกล วันนี้ข่าว ของคุณวิเชียรเผือกสม ก็คือเรื่องเดียวกันกับ การมีอำนาจของพวกทหารไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจะซื้อเรือดำน้ำก็จะเอาเรือดำน้ำ ผิดสัญญายังไงก็จะเอา ไม่รู้ละ มีเรื่อง การตกลงแล้วเป็นไปไม่ได้ ผิดหลักผิดเกณฑ์ จะมีการทุจริตคอร์รัปชันอยู่ในนั้นด้วยยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยแต่ยังยืนยันจะเอา วันนี้ก็เหมือนกันครับ ครูฝึกทหาร ฝึก ใช้ความทารุณรุนแรงจนเสียชีวิต ปรากฏว่ากว่าจะร้องขอความเป็นธรรมได้นี่10 กว่าปีครับ แล้วถ้าหลานสาวเขาไม่สู้เต็มที่เนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยครับ ขนาดสู้เต็มที่ยังถูกแจ้งความจับอีกครับ แจ้งความจับ และสุดท้าย มันพิสดารพันลึก บุคคลที่เป็นหัวหน้าเป็นจำเลยที่หนึ่งมียศร้อยโท เมื่อถูกดำเนินคดีเนี่ยนะครับ ระหว่างนั้น ไม่ถูกพักหน้าที่ครับ ยศเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงพันตรีครับ เพราะเป็นลูกนายพล ผมไปค้นหาหลักฐานก็ไม่เจอว่าพ่อเขาในนายพลชื่ออะไร แม้แต่ชื่อของ นายร้อยโท จำเลยที่หนึ่งเนี่ยหนังสือพิมพ์ก็ไม่ลงข่าวผมต้องไปค้นหามา ดังนั้นวันนี้ ผมเห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์ แล้วก็รู้สึก ว่า เราพึ่งพาข่าวในประเทศไม่ได้ <laughs> ข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์นั้นเป็นข่าวตลาด นะครับ อย่างหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่ผมไม่ขมวดเรื่องอะไรเลยครับ ไม่ผมสำหรับผมนี่ไม่ให้ความสนใจเลย ข่าวเรื่องนักเรียนนักเลงตั้งแก๊งเอาเถอะมันอาจจะมีความสำคัญแต่มันไม่มีข่าวการเมือง แล้วมันก็บอกให้เห็นความจริงว่า ข่าวทางการเมืองที่เป็นประเด็นสำคัญนั้น บางทีไม่ได้ลงข่าวหน้าหนึ่งไม่ได้ถูก ให้ความสำคัญนะครับแต่ว่าข่าวพระนี่สำคัญนะครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนบ้านผมครับ ลงทุกฉบับเลย ลงทุกฉบับ แต่ว่าแน่นอนก็ลงวันสองวันแล้วก็จบกันแต่ข่าวอื่นๆ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไป ในเดลีนิว หลวงพ่อพัดก็ลงข่าวแต่ผมไม่อ่านรายละเอียดนะครับ เดลีนิวเมื่อเช้าวันนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องของ เรื่องเงินดิจิไม่ใช่เรื่องของ วิ่งเต้นผู้กำกับ เรื่องนี้ว่าจริงๆเป็นผลมาตั้งแต่วันอังคารนะครับ แล้วก็เล่นข่าวกันมาตลอด จนถึงเช้าวันเสาร์ยังมีประปรายครับ อย่างในหนังสือพิมพ์เดลินิวนี่เป็นต้นนะครับ แล้วก็ หนังสือพิมพ์ฉบับอื่นๆแต่ผมบอกท่านเลยนะครับ เรื่องนี้ในการวิเคราะห์ข่าวบอกได้เลยว่า ก็แสบๆคันๆไปเท่านั้นเอง ไม่มีผลถึงขนาดจะไปล้มคุณเศรษฐาอะไรได้หรอก นะฮะ ผมคิดว่า นายกเศรษฐาก็เดินหน้าต่อไปแต่ว่าแสบๆคันๆ ไม่เป็นไรครับในทางการเมืองก็ต้องอย่างนี้แหละ คุณเศรษฐาก็คงจะเข้าใจเพราะว่าเมื่ออาสามาเป็นนายกแล้วก็ต้องเจอทั้งติฉินนินทาและก็มีการ ยื่นคำร้องคำเริง เพราะว่าโครงสร้างนี้มัน เป็นโครงสร้าง ที่เขาออกแบบไว้ให้รัฐบาลประชาธิปไตยพลเรือนนั้น อยู่ไม่สะดวกเท่านั้นเองแต่ถ้าเป็นเผด็จการทหารแล้วอยู่ง่าย นะครับ มติชน ข่าวใหญ่คือ ข่าวนี้ความจริงน่าจะเป็นข่าวหลัก ไอ้ยุทธรวย130 ล้าน <laughs> ประยุทธ์รวย130 ล้านมีรถปอร์เช่ด้วยโอ้โหเศรษฐกิจพอเพียงครับ เปิดกุบิ๊กตู่อู้ฟู่ ส่วนเจ้าป้อม รวย89 ล้าน มีนาฬิกาแค่1เรือนนะครับ เอาละ ข่าวอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องปล่อยตัวประกัน ดังนั้นหัวข่าววันนี้สำหรับข่าวการเมืองก็ ไม่ผิดหวังนะครับเขายังเอาเรื่องของ ความไม่ชอบมาพากลของประยุทธ์กับไอ้3ปอแต่แปลกครับ หาข่าวแล้วมี2ปอครับ ไอ้ป๊อกฉลาดไม่มีข่าวหนังสือพิมพ์เลย เจ้าป๊อกหรืออนุพงษ์เผ่าจินดา ไอ้นั่นแหละ ตามข่าวภายในนี่นั่งกัน 8-9 ปีที่มท.1 นี่โอ้โห กินตามน้ำนี่ไม่รู้เท่าไหร่ และข่าวข้อเท็จจริงก็ได้รับทราบข่าวด้วย แต่ว่าฉลาดตรงที่ไม่เดินต่อครับ เมื่อไม่เดินต่อก็ปล่อย2ปอไป2ปอก็เลยกลายเป็นข่าว แต่เจ้าป๊อกก็ กินอยู่สบายแล้วนะครับ ข่าวในข่าวสดผบ.ตร.ยันเรื่องตั๋ว ผู้กำกับอีก ก็อ่านไปนะหลวงพ่อพัดก็เหมือนเดิมนะครับ แต่มีข่าวเล็กๆจากกระทรวงเกษตรแฉอดีตรัฐมนตรีเอี่ยวหมูเถื่อนแต่อ่านแล้วไม่รู้ว่าใครเดี๋ยวคงมีข่าวต่อไปนะครับ ในไทยโพสต์ ก็ข่าวเรื่องผู้กำกับอีก ทวงเสปิริตเศรษฐาให้ลาออกแหม อันนี้ก็เวอร์กันไปหน่อยไม่เป็นไรครับ และที่ผมเคยบอกกับท่านไว้แล้วเรื่องเงินข้าราชการ ผมเชื่อว่ารัฐบาลเขาจัดให้แน่แต่ตอนนั้นเขายังไม่ได้บอกนะเขาบอกแค่ศึกษา ดังนั้นพาดหัวไทยโพสต์วันนี้ก็บอกถึงเรื่องของ เงินข้าราชการขึ้นแน่คลังส่งคำถามสัปดาห์หน้า แนวหน้า ก็ยังเล่นเหมือนเดิมยังเล่นเศรษฐา อันนี้ก็เข้าใจได้นะครับหนังสือพิมพ์ติ่งเผด็จการนี่เขาต้อง ตีเศรษฐาอยู่เรื่อยๆโอเค ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ เรื่องของธรรมนัส เรื่องหมูเถื่อนมัดนักการเมือง นี่เอาให้ชัดๆครับป้อมก็ รวย89ล้าน ประยุทธ์ก็130ล้าน ดังนั้นท่านจะเห็นนะครับว่าที่ประยุทธ์บอกว่า ใจซื่อมือสะอาด ไม่มีทุจริตนั้นท่านพิจารณากันเองแต่ที่แปลกก็คือ ไม่มีรายละเอียดให้หนังสือพิมพ์ไม่ได้ลงข่าว และที่ เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด อันหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึง ปัญหาเชิงโครงสร้าง ก็คือเรื่องราวของ พลทหาร วิเชียรเผือกสมนะครับ พลทหารวิเชียรเผือกสม เราคงจำความได้ แต่สำหรับที่ใคร เพิ่งจะตาสว่าง2 ปี 3 ปีเนี่ยไม่รู้จักแล้ว เพราะว่า ผมยังจำข่าวได้ ว่า ท่านบวชเป็นพระ แล้ว ถึงเวลาเกณฑ์ทหารท่านสึกเลยครับไม่ใช่มาจับใบดำใบแดงนะสมัครเป็นทหารเลยครับ นี่คือคนประชาชนพื้นฐาน เขาจะมองทหารในทางที่เป็นภาพลักษณ์อย่างดี และก็มองการเสียสละอย่าง สุจริตใจ สมัครเลย สุดท้ายรางวัลของเขาคือความตาย แล้วนี่แหละครับ ไม่ใช่คนแรก และไม่ใช่คนสุดท้าย เหตุการณ์อย่างนี้เกิดมาแล้วไม่รู้กี่ครั้งเพียงแต่ จะจบไปด้วยการเจรจาขออภัยผู้บังคับบัญชาระดับสูงในทหารระดับสูงขอให้เห็นแก่บ้านเมืองนะขอเห็นแก่กองทัพเถอะเสียไปแล้วแล้วก็ชดใช้เงินไปแล้วก็จบกันไป แต่รายนี้ เขาไม่ยอม ดังนั้นจึงเป็นบรรทัดฐานที่ชี้ให้เห็นว่าการต่อสู้กับอำนาจรัฐในโครงสร้างทหารนี้ กฎหมายก็ใช้ไม่ได้ แม้จะวันนี้ บอกว่าศาลได้ตัดสินให้ สะสมกับความผิดแล้วเดี๋ยวดูรายละเอียดแล้วจะรู้ว่ามันไม่ใช่เลยครับ แค่ชื่อ ของจำเลยเนี่ย ยังไม่บอกเลยผมอ่านจากข่าวนี้ผมค้นข่าวเยอะแยะ บอกว่าเป็นลูกนายพล วันนี้ผมก็พยายามค้นว่าในพลของพ่อของจำเลยที่หนึ่งนี่เป็นใครก็ยังไม่เจอครับ แล้วโทษที่ได้จากการฆ่าคนตายนี่ เป็นไปได้ยังไงครับติดคุก4 ปี 2 ปี จำเลย9คนร่วมกันกระทำความผิดเนี่ย ฟ้องยังไงอะครับศาลทหารตัดสิน เอ๊ะนี่ตกลงโทษฆ่าคน บริสุทธิ์เนี่ยเขาอุตส่าห์ตั้งใจจะมาเป็นทหาร แล้วอย่างนี้จะไม่ให้เลิกทหารเกณฑ์กันได้ยังไง หลานสาวคุณวิเชียร ชื่อคุณนฤศลาวันแก้วนพรัตน์ เธอต่อสู้มา12 ปีครับ12 ปีกว่าเธอเขียนในเฟซบุ๊กว่า สิ้นสุดการต่อสู้กับอำนาจ ยศและเงิน เอาคนผิดทุกนายออกจากราชการกองทัพบกและได้รับโทษจำคุกตลอดเวลา12 ปี 5 เดือนกว่า ที่ลุกขึ้นสู้ไม่ถอย เพื่อหาความยุติธรรมในคดีพลทหารวิเชียรเผือกสมตั้งแต่ เพิ่งขึ้นปี2ตอนที่เขาเรียนปี2เป็นนักศึกษา จนถึงตอนนี้เมผ่านเรื่องราวมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นการข่มขู่ ถูกข่มขู่ ครอบครัว ถูกข่มขู่ถูกขู่ฆ่า คนมีอำนาจช่วยเหลือคนผิด ความล่าช้าของกระบวนยุติธรรมและการกลายเป็นผู้ต้องหาถูกจับกุมตัวหลานเขาเองที่ ถือว่าเป็นญาติผู้เสียหายเขาฟ้องคดีนี้ เขายื่นตามเรื่องคดีนี้ ปรากฏว่าไม่ยังถูก แจ้งความจับตัวเขาอีก เป็นยังไงครับนี่ถ้าใจไม่เด็ดจริงๆไม่มีทางเลย แล้วผลออกมานี่สำหรับผมนี่ผลออกมานี่ไม่คุ้มเลยนะครับ ไม่ได้ลงโทษศาลทหารไม่ได้ลงโทษให้สะสมกับความผิดเลย วันนี้เมย์ทำสำเร็จแล้วนะคะ เมย์พิสูจน์ให้สังคมเห็นว่าความถูกต้องและความยุติธรรมอยู่เหนือ อำนาจและเงิน นี่เป็นข่าวหนังสือพิมพ์เมื่อกี้นี้ผมอ่านจาก Facebook ของเธอนะครับนี่เป็นข่าวหนังสือพิมพ์ มติชนและอีกหลายฉบับลงเหมือนกันหมดเหมือนข่าวแจกคือไม่มีรายละเอียดอะไรเลย มติชนวันที่24 พฤศจิกายนนี้นะครับ เมื่อวานนี้เห็นไหมไม่มีในหน้าหนังสือพิมพ์เลยมีแต่ข่าวออนไลน์ ปิดคดีพลทหารวิเชียรเผือกสมถูกซ้อมดับในค่ายทหาร ศาลสั่งจำคุก จำเลยรวมลูกนายพลด้วย เมื่อวันที่ 24 ขออนุญาตเก็บรายละเอียดหน่อยนะครับนี่คือข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย เมื่อ 24 พฤศจิกายนคุณนริศลาวัลย์แก้วนพรัตน์หลานสาวนายวิเชียรเผือกสมพลทหารที่ถูกซ้อมทรมานระหว่างการฝึกทหารภายในค่ายกรมหลวงนราธิวาส ราชนครินทร์อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสเมื่อปี 2554 ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าสิ้นสุดคดีแล้วได้รับโทษจำคุก นะครับเหมือนเนื้อความที่ผมบอก แต่เนื้อความตรงนี้สิครับ เขาบอก ผมก็พยายามจะดูว่าไอ้ที่ว่าลูกนายพล นายพลไหนวะ หาไม่เจอครับ เพียงแค่บอกว่าจำเลยที่หนึ่ง ชื่อไม่บอกด้วยครับบอกร้อยโท ลูกนายพล ถูกจำคุก2 ปีครับ นี่เป็นผู้บังคับบัญชา ถือว่า กระทำการ มีส่วนร่วมหรือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเนี่ยนะฮะ จนกระทั่งพลทหารคนที่เขาเสียสละไปให้คุณเกณฑ์ทหารไม่ต้องเกณฑ์ด้วยเขาสมัครเองเนี่ยตายเนี่ย ศาลคิดได้ยังไงไม่ทราบเขาลงโทษแค่ จำคุก2 ปี ผมก็หาชื่อไม่เจอครับ แล้วจำเลย ทุกคน ไม่มีครับ จำเลยที่2เป็นร้อยตรีจำคุก4ปีจำเลยที่3จำคุก3ปีจำเลยที่4ที่5 7ถึง9 2ปี จำเลยที่6เสียชีวิตจำเลยที่10หลบหนี นะครับ ไปดูข่าวอีกหลายสำนักไม่มีเหมือนกันนี่เป็นข่าวอมรินทร์ก็ไม่มีว่าคนนี้ชื่ออะไร สำนักข่าวเล็กๆก็ไม่ลงเพราะเป็นข่าวเหมือนกันหมดเลยครับ นี่ ออนไลน์ไทเกอร์ ไปหาดูอีก จากแมทเทอร์เจอครับ ร้อยโทลูกนายพลนี่เป็นใครก็เลยรู้ข้อความว่าร้อยโทลูกนายพลคนนี้ชื่อภูริ เพิกโสพล แต่ว่าพยายามจะไปหาว่าพ่อชื่ออะไรไม่เจอพยายามจะหารูปร้อยโทภูริเพิกโสพลไม่มีครับ หาเยอะแยะไปหมดไม่เจอครับ ก็แน่นอนผมก็อยู่ต่างประเทศก็ทำได้เท่านี้ และ จากข่าว ก็พบว่า ระหว่างที่ดำเนินคดีนั้น ร้อยโทภูริ คนนี้ที่ว่าลูกนายพลนี้ ยศขึ้นเรื่อยครับจนกระทั่งเป็นพันตรีครับ หลานสาวคุณวิเชียรก็ไปร้องนายกประยุทธ์ครับ ไม่เป็นผลครับ เป็นยังไงครับ ต้นเดือนมิถุนายน54วิเชียรเผือกสมอายุ26ปี นี่คืออาการที่เขา ที่ถูกแทงว่าเป็นเรื่องของ ไม่ใช่ถูกฆาตกรรมนะครับ อายุ26ปีมีอาการไตวายเพราะกล้ามเนื้อบาดเจ็บรุนแรงและเสียชีวิต ในโรงพยาบาล เชื่อว่าเพราะโดนครูฝึกลงโทษด้วยการตบหน้า บังคับให้กินพริกสด ลากตัวไปกับพื้นปูน ใช้เกลือทาที่บาดแผล เหยียบหน้าอกและถูกทุบตีด้วยท่อนไม้ไผ่ โดยครูฝึกอ้างว่าพล ทหารวิเชียรพยายามที่จะหลบหนี นี่จากสำนักข่าวเบอร์หน้านิวนะครับ แล้วจากข่าวของไทย PBS ผมค้นหลายอันเพื่อจะเก็บรายละเอียด นอกจากไม่มีในหน้าหนังสือพิมพ์ลงข่าว ในเช้าวันนี้และเมื่อวานและ 2-3 วันวันนี้ไม่มีแล้ว ข่าวรายละเอียดจากสำนักข่าวใหญ่ๆก็ไม่มี ไปหาดูรายละเอียด นะครับ เกือบจะทุกสำนักข่าว ก็ได้จากสำนักข่าวเล็กๆนั่นแหละครับที่บอกว่า ร้อยโทคนนี้ ทั้งจำเลยทั้ง9คนนั้นถูกพักหน้าที่หมด แต่ ร้อยโท ภูรินี้ มียศเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ แต่สุดท้ายก็จบลงด้วย ศาลตัดสิน ดังนั้นเราจะเห็นความเป็นจริงว่า เรื่องอย่างนี้ มันสะท้อนให้เห็นถึงว่าความใหญ่โตของทหารนี่ ไม่เพียงแต่ผู้บัญชาการทหารเรือไม่เห็นหัว รัฐมนตรีกลาโหม ฉันจะเอาเรือดำน้ำ วันนี้ก็เลยต้อง ไปร้องกับ อัยการขอให้ช่วยตีความหน่อยสิว่า ถ้าเปลี่ยนเครื่องเรือนี้จะได้ไหม แล้วก็ไปบนบานศาลกล่าวกับ กรมหลวงชุมพรเอาว่าไปเถอะ ไอ้เรื่องไสยศาสตร์ แต่ว่าวันนี้เราเห็นชัดเจนว่า ในโครงสร้างอำนาจรัฐเผด็จการนี้แหละครับ การรัฐประหารเป็นระยะระยะ3 วันดี4 ปีรัฐประหารเนี่ยนะครับ ในโครงสร้างเช่นนี้ ประชา ทหารนอกจากไม่เห็นหัวรัฐบาลแล้ว ก็ไม่เห็นหัวประชาชนด้วย แม้ว่าประชาชนถูก ทหารฆ่าตายจากการ ฝึกทหารในค่ายทหาร หลายคดีก็ถูก จบ โดยการไม่มีผลคดีไม่ได้ดำเนินคดีต่อ ชาวบ้านก็ไม่มีแรงจะสู้นะครับใจก็ไม่สู้อยู่แล้วทุนก็ไม่มี แต่คดีนี้ ก็มาจากเป็นคนจนเหมือนกัน นะครับแต่หลานสาวของ ผู้ตายเนี่ย เขาคงจะมีความคิด นะครับ และผมว่าเรื่องอย่างนี้ สังคมในสมัยใหม่นี้คนมันรับไม่ได้จริงๆครับเรื่องความไม่เป็นธรรม คุณจะเป็นทหารใหญ่โตยังไงนี่ วันนี้ ไม้ซี่ก็จะงัดไม้ส่งกันแล้วกันนะครับ